เส้นหนึ่งยาวหกเมตรเนาะครับเหล็กอันนี้คือเขาเตรียมไว้ละ
ครับ ครับ
เสร็จเขาก็มาเข้าเครื่องตัดตัดตามขนาดที่พี่น้องสร้างมาแล้วก็มาตัวนี้เป็นขั้นตอนในการเชื่อม
ครับ
เป็นโต๊ะโต๊ะเชื่อมเขาก็สิมีแบบนี่คือการตัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยให้เบิดก่อน
ครับ
ให้พร้อมเสร็จแล้วขึ้นมามาโต๊ะโต๊ะนี้เขาก็จะเป็นจิกจิกเชื่อมตัวนี้คือ
ครับ อืม
นี่คือเชื่อมขา
ครับ
เมื่อเชื่อมมามากก็อยู่ประมาณแบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่
อ่า
นี่คือเชื่อมแล้ว
อ่าเชื่อมเสร็จ
ขั้นตอนการเชื่อมหลายแห้ง เบื้องแต่ละขั้นแต่ละจุดเบื้องครับ
อ่า
ข้างล่างข้างบนเชื่อมอ้อมหมดเลย
<laughs> อ่า
อ่าต้องเชื่อมอ้อมหมดเลย
ครับผม
อืมแล้วก็มีแขนอ่านี่คือข้าน
ครับ
ก็คือเชื่อม
ครับ
ขั้นตอนการเชื่อมนี่คืองานหลายแห้ง
อ่า
เมื่อเชื่อมเสร็จแล้ว
ครับ
พี่น้องสร้างมาขนาดใด
ครับ
อันนี้คือขนาด B B นี่ว่างในสิบสี่กองนะครับก็คือสามเมตรสามสิบ
ครับ อันนี้ทรงจั่วเนาะ
ตรงจัวสามเมตรสามสิบเนี่ยเขาก็มาประกอบ
ครับผม อ่า สิบสี่กล่อง
ประกอบประกอบแล้วก็ยิ่งน็อตนี่เห็นป่ะยิ่งน็อตก่อนนี่หูน็อตเขาถอดแล้วล่ะเขายิ่ง
ครับ อ่า อ่า
เขาก็เขียนเบอร์
ครับ
อ่าเห็นป่ะเขาก็เขียนเบอร์
ครับ
นะครับเขียนเบอร์ให้เรียบร้อยทุกทุกอัน
ครับผม
เพราะว่าคำว่าเขียนเบอร์พี่น้องเอาไปประกอบแล้วมันจะประกอบบ่ได้
เอกตัวนี้คือแบบเป็นสันว่างในน้ำ
สันว่างไหนครับ
ครับพี่น้องที่เอาเฉพาะสันว่างก็คือแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ครับผม
ครับผม
อ่า แต่ขัดเอาเป็นโรงเรือนกับซิมี
นี่หลังคาคืนนี้เสร็จแล้ว เมื่อประกอบเขียนเบอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็มา เขาขั้นตอนการทาสี กันสนิม
ครับผม
รอยเชื่อม
ครับผม
อ่า
นี่เนาะเพราะว่าแต่ละตัวขันเชื่อมมากกันเฮาบ่ท่านี่มันจะเป็นสนิมนี่นี่นี่ครับนี่
แมนเป็นสนิม ตัวนี้ มันมีมันมีกองอยู่เนาะ
ครับ
นี่อันนี้คือสีเขาดีเทไว้เต็มแล้ว
ครับผม ครับผม
ต้องฉีดจมทีละหัวก่อนอันนี้คือเขาใส่ใส่ระบบการชุบ
ชุบ
ชุบเอาตัวนี้
อ่า
ตัวใดชุบได้ก็ชุบ
ยกเว้นโต๊ะขอกลางๆให้จังสีเอาโอ้นี่บ่ชุบจังสีเลยบ่
เนาะ แมน แมนครับ
นี่นะครับ
อืมเขา ตัวนี้เขาก็จะชุบเอาคนหนึ่งเนี่ยต่อคน
ครับ
ต่อวันจะได้อยู่หนึ่งโรงเรือนเพราะว่า
ผม
ขั้นตอนในการทำมันเยอะ
ใช่
อ่าขั้นตอนในการทำมันเยอะมันก็เลย
อ่า
ค่อนข้างที่จะออกมาช้านิดนึง
ครับเสร็จแล้ว
อ่าเมื่อทาสีเสร็จเราก็จะมาแพ็ค
นี่ด้วยครับ
นี่
ห้ามจมว่าแพ็คดีเกินไป
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเตรียมส่งมันบอบาแบม
แมนครับครับตัวนี้แพ็คแล้วคือเตรียมส่ง
ครับนี่
เนี่ย
คือสิแพ็คไปยังสี่เลยนะครับด้วยนี่
ครับ
นี่
เนี่ยแหละครับแพ็ค แพ็คเสร็จ เขาก็จะมาวัดขนาดเวลากรไปส่งขนส่งเนาะ
ครับ
จะได้อะไรบ้างใช่ไหมนี่เห็นไหม ผ้าสแลน
ครับผม
ผ้ายางเห็นไหมเราก็มีไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่า ครับ ครับให้อีหยังแน่ๆเอา
กิ๊บล็อกเงี้ย
จิบล็อก
อ่ากิ๊บล็อกเราก็มี
อ่า น็อต
นะครับ ก็มี cable tie
อ่าเทปไทยมีไปให้ด้วย
อ่า ปากแก L
ประแจ L ก็คือหกเหลี่ยมนะครับ
นี่ หกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยม
อ่า
แล้วก็ ไขควง
ไขควง
อ่าไขควงแล้วก็มี
ควงกระแถมไปให้อีก
ครับ
ครับผม
คือเพื่อนๆเอาไปคือประกอบได้เลยอ่ะ
นี่นะครับทรงจัวออกมากอะแต่ว่าเขาก็เคยลงคลิปไปพี่น้องหลายหลายคลิปแล้วครับเนาะทรงจัว
ครับ เนี่ย
ทรงจัวเราจะมีทั้งหมดกี่ไซส์กี่ขนาด
ทรงจั่วที่ทำส่งตอนนี้มีอยู่สี่สี่ไซส์
ครับ
ก็คือไซส์ A วางได้สิบกล่อง
ครับ ครับ
ไซส์ B วางได้สิบสี่กล่อง
ครับ
ไซส์ C วางได้ยี่สิบกล่อง
ครับ
แล้วก็แถวเดียววางได้สิบกล่อง
ครับทรงโมเดิร์นเราก็จะมีเหมือนกันสิบกล่องสิบสี่กล่องแล้วก็
ยี่สิบกล่อง
ยี่สิบกล่องนะครับ
ครับ นี่คือแถวเดียวทรงจั่ว
ครับ
วางได้ที่สิบกล่องตัวนี้เป็นวางกล่องปลานะความกว้างของมันอ่ะ
อ่า
ผมทำอยู่ที่หกสิบเซนมันจะไม่เหมือนกับวางกล่องกุ้ง
ครับ อ่า
กล่องกุ้งความกว้างสี่สิบ
อ่า
ตัวนี้กล่องปลาวางที่ความกว้างที่หกสิบเซน
ครับ
แต่ความยาวเท่ากัน
เท่ากัน
วางได้สิบกล่อง
ครับโอเคนะครับเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือโรงเรือนนะครับสำหรับปลูกผักไฮโดรหรือว่าปลูกผักในกล่องโฟมนะครับมีทั้งทรงโมเดิร์นแล้วก็ทรงจั่วนะครับมีทั้งสิบกล่องอ่าสิบสี่กล่องแล้วก็ยี่สิบกล่องแถวเดียวก็มีสิบกล่องนะครับเนาะอ่าสำหรับพี่น้องที่สนใจกับพิมพ์ว่าสนใจด้วยครับเด้อก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าเนาะสวัสดีครับผม
นะ ครับ ตัว ครับ สวัสดีครับ